สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ก็กลับมาจากการเดินทางนะฮะ ก็มาเดิน มาชม พามาชมพืชผักนะครับที่ เรา ปลูกไว้นะฮะ แล้วก็ในกล่องโฟมนะครับ มาอัปเดตกันนะครับว่า อันเนี้ยนะครับเป็น ต้นถั่วนะฮะ ถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ สวัสดีวันเสาร์ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์นะ ใครมาทักทายด้วยนะครับ ก็ปลูกไว้ในกล่องโฟมนะครับ แล้วก็มีน้ำอยู่นะครับ แล้วก็ รากเขาเริ่มออกนะครับ รากเขาเริ่มลงไปหาน้ำกินข้างล่างนะครับ ก็ผมใช้ระบบน้ำหยดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ถุงชานะครับหลายคนถามถุงชามีขายที่ไหน มีขายใน Shopee นะลองไป search คำว่าถุงชา ครับขนาดมีอันนี้ผมใช้ขนาด20คูณ20เนาะตอนนี้มันจะเหลือขนาด18คูณ 20ก็ใช้ได้นะครับอาจจะเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งใช้ได้นะครับ แล้วก็ต้องมีปุ๋ย CF2 ด้วย นะฮะ CF2 ที่จะใส่ผสมกับวัสดุปลูกนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะฮะ ได้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นถั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นอย่างอื่นนะครับ ก็จะมี ถั่วฝักยาวนะฮะที่ปลูกก็ ใช้เมล็ดฝังลงไปเลยนะฮะใช้เมล็ดจิ้มลงไปเลย นะครับ <coughs> วันนี้เนี่ยจะไม่ไปที่เมลอนนะฮะเพราะว่าวันก่อนเราดูเมลอนไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูแตงกวาญี่ปุ่นครับ นะครับ นี่คือแตงกวาญี่ปุ่นนะฮะ แตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยจะติดข้อแรกเลยเห็นไหมฮะ ติดตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับ ติดตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ข้อแรกๆเลยนะครับ ขึ้นมาก็ไม่ถึงคืบฮะ <laughs> แค่นิ้วหนึ่งก็ติดละ นะครับ แค่1นิ้ว2นิ้วอะไรพวกเนี้ยเขาก็ติดลูกละเห็นไหมฮะก็ติดลูกนะครับวันก่อนมันเป็นดอกอยู่ใช่ไหมครับวันนี้ผมอัปเดตให้นะ วันนี้เริ่มติดลูกแล้วนะครับวันนี้ผมอัปเดตให้ละนะครับเดี๋ยวนะฮะ พอดีกล้องมันไม่โฟกัสนะครับมันต้องเอามือไปบังด้วยมั้ง มือไปบังด้วยมันจะโฟกัสนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับใครที่ เข้ามาทักทายกันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้ว ก็ ทักทายกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับคุณยานะครับที่ทำบุญตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้ก็ยังอยู่ในวัดอยู่ก็คงไม่ได้ดูชัยณรงค์ตอนสดเนาะ นะครับ ลูกนี้ลูกโตขึ้นละลูกโตขึ้นมาหน่อยนึงละนะครับ ก็ระบบน้ำเป็นระบบน้ำหยดฮะใช้หัวน้ำหยดแบบนี้ข้อดีของหัวน้ำหยดแบบนี้ก็คือเวลามันอุดตันเนี่ยเราก็สามารถเอาหมุนหมุนหมุนออกแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับมันจะมีเศษมาอุดตันอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเดี๋ยวผมจะพาดูรากของมันนะครับตอนนี้ดูลูกของมันก่อนนะครับ อันนี้เห็นไหมฮะ โตตั้งแต่ข้อเล็กๆเลย ตั้งแต่ข้อนี้เลยนะครับ ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5นะฮะเราจะให้ติดที่ข้อนะครับที่เป็นอย่างเงี้ยที่เป็นเนี้ยตรงนี้เป็นกิ่งยื่นออกมาผมเด็ดทิ้งไปแล้วนะครับอันไหนที่เป็นกิ่งยื่นมาเด็ดทิ้งเพราะว่าผมต้องการให้มันขึ้นสูงไปอย่างนี้ครับ ต้องการให้มันขึ้นสูงไปแบบนี้นะครับนี่ก็คือแถวของแตงกวาญี่ปุ่นนะฮะทั้งแถวเลยเห็นไหมฮะ เมื่อไม่กี่วันเนี่ย4วันก่อนใช่ไหมครับ 3-4 วันก่อนที่ผมจะเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยผมก็ถ่ายรูปให้ดูแล้วแล้วก็ไลฟ์ให้ดูว่า มันโตเท่าไหร่นะครับแล้วก็มันเริ่มเป็นดอกใช่ไหมนะครับพอมาวันนี้ปุ๊บมันก็เป็นลูกละนะครับวันนี้มันก็เป็นลูกละเดี๋ยวผมขอเข้าไปในนี้ก่อนที่มันหลบๆหน่อยหนึ่งนะฮะที่หลบแดดหน่อยหนึ่งนะฮะกล้องมันก็จะไม่ร้อนด้วย <laughs> กล้องไม่ร้อนนะครับแล้วก็ ดูได้นานนะครับนี่คือแตงกวาญี่ปุ่นเมล็ดแตงกวาญี่ปุ่นมีขายในชัยณรงค์ช็อปนะครับ chainarongshop.com นะครับ หรืออยากได้เมล็ดแตงกวาญี่ปุ่นก็ได้พิมพ์ว่าอยากได้เมล็ดนะครับ มาดูนะครับระบบรากของเขานะครับมาดูระบบรากเห็นไหมฮะ ข้อดีของการปลูกแบบนี้นะครับก็คือเราจะได้เห็นรากด้วยนะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากทำการศึกษานะครับระบบรากของพืชอย่างเงี้ย นะครับว่าพืชเนี่ยมันเจริญเติบโตยังไงนะครับเพราะว่ารากมันสามารถทะลุถุงชาออกมาได้นะครับ เมื่อรากทะลุถุงชาออกมาเราก็สามารถมองเห็นข้างในได้นะครับ ตรงในน้ำเนี่ยอาจจะมี nutrients นะครับก็คือเป็นพวกสารอาหารต่างๆก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยของชัยณรงค์เนี่ยจะใช้ปุ๋ย CF2 เห็นไหมข้างบนแล้วน้ำมันก็หยดมา น้ำหยดละลายปุ๋ย CF2 ลงไปนะครับ CF2 จะไม่อันตรายต่อพืชถึงแม้ว่าเราใส่ใกล้ๆหน่อยก็ตามนะใส่ใกล้ๆต้นก็ตามมันจะไม่ทำลายรากพืชนะครับเพราะมันจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมานะครับมันจะถูกเคลือบด้วยโพลิเมอร์แล้วก็มีปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับถ้าใครเอาไปใส่กับพืชที่อยู่ในดินมันก็จะเรียกไส้เดือนกลับมานะครับไส้เดือนก็จะกลับมาอยู่ในดินของเราทำให้ดินเราอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม นะครับ นี่เป็นถุงชาแล้วก็เสียบด้วยไม้ตะเกียบนะใครมีอย่างอื่นเสียบก็ได้ เพราะไม้ตะเกียบมันเป็นเชื้อราแล้วมันไม่สวยเนาะส่วนผมก็ว่าจะหาอะไรเนี่ย อะไรตะเกียบที่เป็นสแตนเลสดีไหม <laughs> นะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะใครทักทายแล้วผมไม่เห็นเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า อย่างนี้ครับตอนนี้เราไลฟ์ด้วยFacebook Creator นะครับผมไม่ได้ไลฟ์ด้วยตัวโปรแกรมอื่นที่มองเห็นคอมเมนต์นะครับ ใครคอมเมนต์มาแล้วชัยณรงค์ไม่ได้ทักทายก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็อย่างนี้ครับนี่ขึ้นมานะครับ ผมจะให้ดูตัวนี้ตัวอย่างที่จะต้องเด็ดทิ้งนะฮะ นี่คือ ลูก ทำไมมันไม่ค่อยซูมเนาะมันไม่โฟกัสเนาะ นี่คือลูกที่ติดต้นเราจะเอาลูกที่ติดต้นไว้นะครับ เราจะลูกที่มันติดต้นไว้นะครับ พอดีต้องเปลี่ยนโปรแกรมที่ใช้ ไลฟ์ซะละ เราจะลูกที่ติดต้นไว้นะครับแล้วก็ กิ่งนะครับกิ่งเนี้ย เราจะเด็ดทิ้งนะครับกิ่งเนี้ยเราจะเด็ดทิ้งเลยนะครับเห็นไหมฮะ กิ่งก็จะมีลูกนะครับกิ่งก็จะมีลูก นะครับกิ่งก็จะมีลูก เนี่ยแบบเนี้ยครับเราจะเด็ดกิ่งนี้ทิ้งนะครับ เนี่ยทิ้งเลย ไม่เสียดาย นะครับ เนี่ยผมจะเอาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวให้คนงานมาเก็บ นะครับทิ้งแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่าเราจะให้เขาสูงขึ้นไปเรื่อยๆข้างบนเลยนะครับเราจะให้เขาสูงๆขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะวันเสาร์สบายๆอย่างเงี้ยนะครับก็ทุกคนก็สามารถที่จะ ทำอะไรอ่ะ สามารถที่จะ ทำงานอดิเรกอยู่ที่บ้านปลูกต้นไม้อะไรประมาณนี้นะฮะคลายเครียดนะครับ ทำในร่มนะแล้วค่อยออกมาที่แดดนะครับพอดีของผมปลูกในโรงเรือนเนาะแต่ก็ร้อนนะครับเพราะว่าโรงเรือนมันจะร้อนอบอ้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะครับวันนี้พาชมแค่นี้ก่อนนะครับแตงกวาญี่ปุ่นไปก่อนเพราะว่าอย่างนี้ฮะเวลาผมไลฟ์กลางแดด จ้าๆแบบนี้นะครับโทรศัพท์มันจะร้อนนะฮะแล้วก็มันจะตัดแล้วก็เสียงมันก็จะกระตุกด้วย นะครับแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปตอบคอมเมนต์ที่หลังนะครับกลับไปตอบคอมเมนต์ใครที่ถามมานะครับ ใครที่ถามอะไรมานะครับ <coughs> ถ้าเสียงไม่ได้ยินนะครับผมก็จะขยับไมค์นะครับ มาดูตรงนี้นะครับเอาละนะฮะ เห็นไหมครับเขาก็จะโตตั้งแต่นี้เลยนะครับเขาก็จะติดลูกตั้งแต่นี้เลยนะครับเห็นไหมฮะติดดินเลย นะครับใครได้พันธุ์นี้ไปอ่ะพันธุ์แตงกวาญี่ปุ่นนี้ไปอ่ะจะสบาย นะครับก็คือจะมีแตงกวาญี่ปุ่นกินแบบดกมากและอวดเพื่อนบ้านได้น่าอิจฉานะครับเพราะว่าติดทุกข้อ นะครับติดทุกข้อโดยไม่ต้องผสมนะครับเพราะนี่อยู่ในโรงเรือนนะครับปลูกข้างนอกก็ได้นะครับนี่ขนาดนี้อยู่ในโรงเรือนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีปุ๋ย CF2 นะครับชัยณรงค์มีขายอยู่นะครับ CF2 ใครอยากได้ปุ๋ยพิมพ์ว่าอยากได้ปุ๋ย นะครับก็จะมีปุ๋ย CF2 ไปเสนอท่าน ตั้งเข้าไปในข้อความเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารและไม่ให้พืชช้ำนะครับ รากพืชไม่เป็นไรเห็นไหมฮะ ไม่ทำร้ายรากพืชเห็นไหมครับอยู่ในน้ำ ก็เวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดสัก5วัน10วันอะไรพวกนี้น้ำมันไม่แห้งก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่จะทดลองปลูกแล้วก็รดน้ำด้วยบัวก็ได้นะครับก็สามารถรดน้ำตรงนี้ได้แต่ของผมเนี่ยเป็นระบบน้ำหยดนะครับผมจะค่อยๆรด นะครับก็ตั้งเวลาไว้นะครับ ตั้งเวลา สองแถวนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับสองแถวนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะต้องเก็บแล้วล่ะนะครับสัปดาห์หน้าเราจะทำอาหารถวายพระกันนะครับเป็น ตำแตงกวาบ้างทำอะไรบ้างนะครับหลายอย่างนะครับ นี่เป็นดอกแตงนะครับดอกแตงสวยไหม ตักแตงสวยไหมครับ ผมไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ <coughs> ผมเห็นคอมเมนต์ก็ขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าไม่สามารถตอบคอมเมนต์ตอนนี้ได้นะ ทุกครั้งผมใช้อีกโปรแกรมหนึ่งในการที่ไลฟ์สดนะฮะพอดีตอนนี้มันสะดวกก็กะว่าจะมาทักทายพวกเราแป๊บนึงนะครับแล้วก็จะกลับไป ในห้องนะครับ ก็เห็นแล้วเนาะเห็นอัปเดตแล้วนะครับเห็นอัปเดตแล้วเนาะ ส่วนเมลอนเดี๋ยวค่อยอัปเดตนะครับเพราะว่ามันตรงนั้นมันค่อนข้างที่จะ แดดแรงนะครับ ก็เด็กๆก็มาเติมปุ๋ย CF2 ไปแล้วนะครับ ก็คือถ้าเริ่มได้ลูกก็เติมอีกหน่อยหนึ่งช้อนหนึ่งก็แค่ช้อนกาแฟครับ หรือครึ่งช้อนแกงก็ได้นะครับเติมตรงนี้เลยนะครับ ใช้ง่ายนะครับปุ๋ย CF2 เนี่ยใช้ง่ายมากนะครับ ก็อันนี้เด็ดทิ้งเห็นไหมฮะที่กิ่งก็เด็ดทิ้งนะครับดูใบเขาสิใบเขาเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลยนะครับ ใบเขาโตมากนะครับใบเขาโตมากๆเลย นะครับ เอ๊ะต้นนี้ทำไมเหี่ยวเหี่ยวแสดงว่า อะไรฮะ หัวน้ำอุดตันนะครับเดี๋ยวต้องให้เด็ก หมุนเองก็ได้นะครับหัวน้ำถ้ามันอุดตันเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาอันนี้ออกมาเช็ดๆหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็หมุนกลับเข้าไป นะครับ เพราะว่าอะไรฮะเพราะตัวนี้ถูกวางไว้สูง รากไม่ถึงน้ำเห็นไหมฮะ รากไม่ถึงน้ำแล้วหัวน้ำอุดตันน้ำแห้งอยู่ข้างล่างนะครับ เราจะสามารถสังเกตได้นะครับ แสดงว่าหัวน้ำตัวนี้อุดตันนะครับรากก็เลย รากก็ยังไม่ถึงน้ำด้วยนะครับ ถ้าถึงน้ำแบบนี้ก็สบายมากดูตัวนี้รากถึงน้ำ ติ้งนางนะครับรากถึงน้ำสบายมากถ้ารากถึงน้ำแล้วโอ้สบายใจนะครับต้นเขาก็จะโตแบบ นี้สูงชะลูไปเลยนะครับ นี่เป็นการทำการเกษตรแนวใหม่นะฮะแนวขี้เกียจหน่อยหนึ่งนะครับ <laughs> แล้วก็ ใบเขาดูใบเขานะฮะ ใบเบ้อเร่อเลยนะครับแล้วก็ความดกเขาสบายมากนะครับ ความดกของเมล็ดแตงกวาญี่ปุ่นตัวนี้เป็นพันธุ์ใหม่นะฮะจะลูกป้อมสั้นแต่ว่า ดกนะครับคุ้มค่านะครับในการปลูก นะครับรากสวยนะครับ แล้วปิดแน่นๆก่อนถ้าปิดไม่แน่นเดี๋ยวมันจะมีแสงเข้าไปเดี๋ยวทำให้เนี่ยตรงนี้ปิดไม่แน่นนะฮะทำให้ รากเนี่ยนะครับได้รับ อากาศที่แรงๆร้อนๆนะครับทำให้รากตายเป็นบางส่วนได้นะครับตอนนี้เราก็ โอเคเนาะเราก็ ปิดให้สนิทนะครับ ไม่ให้ลมเข้านะครับไม่ให้ลมเข้า ตรงนั้นไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับ นี่คือแตงกวาญี่ปุ่นนะครับชัยณรงค์ฟาร์มใช้ปุ๋ย CF2 นะครับส่วน CF3 เนี่ยผมจะเริ่มใส่ละนะครับเพราะว่าเขาเริ่มติดลูกละนะครับผมจะเริ่มใส่ CF3 ละเดี๋ยวใส่ไว้ในกล่องโฟมเลยก็ได้ครับ1ช้อนกาแฟใส่เข้าไปต้นใต้ลึกๆเลยนะอย่าให้โดนรากนะครับ CF3 อันตรายนะครับก็คืออันตรายต่อรากนะครับ ก็คือถ้าโดนรากปุ๊บเนี่ย รากอาจจะเฉาได้นะครับเราก็ใส่ลึกๆตรงข้างล่างเลยนะครับก็คือค่อยๆเอาช้อน1กาแฟ1ช้อนกาแฟครับ ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ มันจะได้ผลผลิตมากกว่านี้อีกนะครับถ้าใส่ CF3 อะนะครับได้ผลผลิตมากกว่านี้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวผมยืนขึ้นนะครับนี่เห็นไหมท่วมหัวผมแล้วนะครับ อ้าวละนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะฮะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินให้ชมไปเรื่อยๆนะครับอาจจะร้อนละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยไปตอบคอมเมนต์ทีหลังนะครับใครถามอะไรมานะครับ ก็จะเดินฝ่าต้นแตงไปก่อนนะครับอาจจะระคายเคืองนิดนึงนะฮะ ก็คงต้องอดทนกันนิดนึงนะฮะนี่สัปดาห์หน้าได้กินแล้วลูกนี้นะฮะลูกขนาดนี้นะครับจำไว้นะครับ เนี่ยลูกขนาดนี้นะครับ ขนาดนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามชัยณรงค์ฟาร์มนะครับแล้วก็เกษตรธรรมทานนะครับวันนี้เป็นวันหยุดก็เลยพามาชมนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็พาอัปเดตอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับอยากได้ปุ๋ยหรืออยากได้เมล็ดก็พิมพ์เข้ามานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ